สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วเหรอคะ พฤศจิกาค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ค่ะ พฤหัสยี่สิบเก้า พฤศจิกาค่ะ เมื่อคืน มีดาวเดือนเป็นเพื่อน มีฟ้าเป็นมุ้ง <laughs> นอนอยู่ตรงนี้เลยค่ะเมื่อคืน <laughs> สบาย อบอุ่น ลูกก็เดินมาดู หลายครั้ง <laughs> เราก็อยู่ไปทั่วค่ะ เมื่อก่อนเราก็อยู่ฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งอีกด้านของกำแพงนะ ติด ติดวงแหวนนะคะ เราก็นอนอยู่ทางโน้น นอนไปทั่วค่ะ สิบไร่นะคะ <laughs> ตะเวนนอนไปทั่วเลย <laughs> ทุกไร่ <laughs> สดชื่นค่ะ ดีใจค่ะ ที่ดื้อ ถ้าไม่ดื้อก็ไม่ได้มานอนตรงนี้หรอก เพราะดื้อไม่ฟังลูก